Deepcool AG หกสองศูนย์ ARGB ใน V สอง ครับ มีให้เลือกกัน สอง สี BK ก็คือสีดำและ WH คือสีขาวสำหรับตัวที่เราได้มาเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้ราคาประมาณ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แล้วเป็น Heatsink เวอร์ชันใหม่ที่เพิ่มเอาคุณสมบัติของความเนี้ยบมาเพิ่มขึ้น ในตัวแรกที่เป็น AG หกสองศูนย์ ด้านบนก็จะเป็นท่อๆเต็มไปหมด แต่ตัวนี้ก็จะมี cover ปิดมา แล้วก็ตัวความสูงของ Heatsink สูงแค่ ร้อยห้าสิบเจ็ดมิลลิเมตรเท่านั้น ดังนั้นปิดฝาเคสได้สบายๆ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะประกอบคอมใหม่หรืออัปเกรดเครื่องเก่าทั้งเครื่องจิ๋วเครื่อง MATX เครื่อง ATX ใส่เคสกันได้จะแทบทั้งหมดเลยเนาะด้วยความสูงของเขาที่ไม่มากนะครับ แต่ก็มาในคุณสมบัติของ Air Cooler แบบ Dual Tower ครับ รองรับ TDP สูงสุดอยู่ถึง สองร้อยหกสิบ วัตต์ แนะนำว่าให้ใช้งานควบคู่กับ Ryzen เจ็ด และ Core ไอ เจ็ด ได้อย่างสบายๆเลย ตัว packaging นะครับ หน้ากล่องดูเรียบๆนะเป็นสีขาวแล้วก็ตัดด้วย product สินค้านะครับ ตัดด้วยแถบเส้นตามสไตล์ของ Deepcool เขาระบุไว้เลย AG หกสองศูนย์ BK คือสี Black นะครับ และ ARGB V สอง ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันที่ สอง แล้วเวอร์ชันแรกเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูข้างๆกันนะครับ ก็จะไม่เนี้ยบเท่านี้ตัวนี้จะมีความเนี้ยบมากกว่าเวลาประกอบลงเครื่องครับ การรองรับกับซ็อกเก็ตต่างๆ ก็จะรองรับทั้ง AMD AM สี่ AM ห้า แล้วก็ Intel ครับ รองรับทั้ง LGA หนึ่งแปดห้าหนึ่ง หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ และ หนึ่งหนึ่งห้าห้า นั่นก็หมายความว่า CPU ที่เป็นตัว Core i ต่างๆ ก็ใช้ได้ Core Ultra ในซีรีส์ปัจจุบันก็ใช้ได้เช่นกันนะ packaging แกะกล่องออกมาดูก็ตามสไตล์ของ Deepcool นะครับ ก็จะมีกล่องอุปกรณ์ component ในการติดตั้งแยกออกมา และนี่ก็คือตัว Heatsink Air Cooler AG หกสองศูนย์ มาในรูปแบบ Dual Tower Heat Pipe ครับ จะมี Heat Pipe อยู่ด้วยกันทั้งหมด หก ท่อ เป็น Heat Pipe ขนาด หกมิลลิเมตรนะครับไล่เรียงกันอยู่ แล้วก็ฐานตัวนี้ดูซิว่าเป็น contact แบบไหนอ่า มาเป็นแผ่นแล้วก็เคลือบนิกเกิลมานะครับ เป็นทองแดงด้านในนะครับ ฝั่งของครีบฟินรายเรียงกันอยู่ตรงนี้ สีดำทำสีมาสวยเลย เป็นสีดำแทบจะทั้งหมด ตัดด้วยไฟ ARGB ด้านบนนะครับ ซึ่งเป็นโลโก้ของทาง Deepcool นะครับ ดี ซี อยู่ด้านบนแล้วก็เป็นแถบขาวๆ ตรงนี้ซึ่งจะมีไฟ RGB ตลอดทั้งตัวเครื่อง ตัวพัดลมเองจะเป็นตัวพัดลม สิบสองเซนติเมตรนะครับ มีรอบพัดลมสูงสุดอยู่ที่ พันเก้าร้อยห้าสิบ รอบ ตัว Airflow อยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดแปดแปด แล้วก็เสียงรบกวนสูงสุด ยี่สิบเก้าจุดสี่ นะครับ ลักษณะการยึดตัวพัดลมก็เป็นแบบปกติทั่วไปก็คือใช้ลวดด้านข้างนะครับ ซึ่งก็มีข้อดีเหมือนกันก็คือง่าย ส่วนข้อเสียก็มีเหมือนกันคือ sink สมมุติว่าถ้าทำสีดำมาแล้วถอดเข้าถอดออกบ่อยๆ มันก็จะเป็นรอยนะครับ นี่คือข้อจำกัดของตัว sink หัว ARGB นะครับจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ หัวด้วยกัน ซึ่งก็จะต่อ Daisy Chain กันได้ อันนี้ก็อาจจะต้องใช้ hub แล้วแหละ เพราะว่า สองหัวเป็นของพัดลมนะครับ และอีก สอง หัวจะเป็นของตัว Cooling แน่ต้องใช้ทั้งหมด ARGB ที่เสียบลงบอร์ดก็เป็น สอง หัวนะครับ ส่วนตัว พี ดับเบิลยู เอ็ม ก็จะมีสำหรับพัดลม สอง ตัวเท่านั้นเองนะครับแพ็กเกจข้างในตรงนี้ที่เขาให้มามีอะไรกันบ้าง มาดูกันหน่อย อ่า ก็โอ้ มีที่รวมหัวมาให้ กลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย จากที่เราต้องต่อลงบอร์ดนะ สองหัว ต่อแค่หัวเดียวลงบอร์ดได้เลย ใช้หัวนี้หัวแปลงที่ให้มานะครับ ส่วนอื่นๆก็จะมีเป็นคู่มือการติดตั้งนะครับ มีมาให้เรียบร้อยแล้ว ขายึด ในสไตล์ของ deepcool ซึ่ง plate ก็เป็นโลหะมาจากอันนี้ Intel นะครับ อันนี้ขายึด Intel ชุดยึดของ เอ เอ็ม ดี และซิลิโคนรอบนี้ให้มาเป็นซองแฮะ นี่ซิลิโคนมาเป็นซองนะครับ มาแบบนี้ไม่ได้เป็นหลอด บีบใช้ทีเดียวก็น่าจะหมดซองแล้วล่ะ ก็ต้องใครที่รื้อเข้ารื้อออกบ่อยๆก็ต้องซื้อแยกกันมานะครับ ดูแล้ววิธีการติดตั้งไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูกันด้วย แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออนุญาตรื้อนะครับ โครงสร้างเขากันนิดนึงละกันจะได้ลงลึกใน detail หน่อยเผื่อเพื่อนๆสนใจกันนะครับสำหรับการแกะตัว cooling ก่อนที่จะติดตั้งนะครับ ก็ปลดล็อกลวดข้างๆออกมานะครับ ทั้ง สี่ มุมนะ หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม สี่ เพื่อที่จะเอาพัดลมแยกออกมาก่อน ถ้าไม่แยกออกมาเนี่ยไอตัวหน้าเนี่ยไม่แยกได้นะครับ แต่ไอตัวกลางยังไงก็ต้องแยกนะครับ เพราะว่าเราจะต้องขันน็อตยึด ซึ่งรูปแบบการติดตั้งนี่คือพัดลมออกมาแล้ว โครงสร้างของ Heatsink จะเป็นลักษณะนี้ เราต้องเอาไขควงเนี่ยมาขันตรงนี้ สอง จุด เวลาที่เราใส่ plate ตรงเมนบอร์ดเสร็จแล้วก็ต้องขันตรงนี้เพื่อยึดนะครับ ตรงนี้เป็นพัดลมตัวที่ หนึ่ง แล้วก็พัดลมตัวที่ สอง ประกบกันสำหรับตัว Heatsink เองก็จะมีลูกเล่นนิดหนึ่งนะครับ จะมีการ ซี เอ็น ซี เว้าลงไปในเนื้อตรงนี้ด้วยอะดูดีอยู่นะ แล้วฝาครอบด้านบนนี่ถอดออกไม่ได้ฝังมาเลยนะครับ เท่ากับว่าอันนี้ทุกคนเห็นแล้วนะ ว่าสาย ARGB เนี่ยจะห้อยออกมาเลยฝั่งละเส้น จริงๆมันน่าจะทำพ่วงไปเลยนะ เป็นเส้นเดียวไปเลยจะได้ไม่ต้องยุ่งยาก เพราะสุดท้ายมันก็ต้องเชื่อมกันอยู่ดีทำพ่วงมาเลยจะยิ่งดี แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าด้วยข้อจำกัดอะไรหรือเปล่า ส่วนพัดลมนี่ก็จะมีสายแยกกันมาเป็นคู่แบบนี้ ARGB หนึ่ง พัดลม หนึ่ง พัดลมก็จะเป็น ดี เอฟ หนึ่งสองศูนย์ นะในตัวตัวพัดลมนะครับ เนี่ยโครงสร้างมัน คือทำออกมาได้ได้เนี้ยบจริง อันนี้ต้องยอมรับว่าดีกว่าเดิมและขายงขายึดก็เป็นโลหะกันหมดแล้ว มาถึงจุดนี้ทุกคนน่าจะได้เห็นภาพกันหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการประกอบลงบอร์ดกัน แล้วเดี๋ยวลองดูกันถึงเรื่องประสิทธิภาพกันด้วยว่าตอนใช้งานจริงจะเป็นยังไงตามมาดูกันเลย ขั้นตอนการประกอบ Heatsink deepcool นี่เอกลักษณ์จริงๆ เหมือนกันแทบจะทุกรุ่นในยุคหลังไม่ว่าจะเป็น Assassin สี่ สี่ เอส หกสองศูนย์ หรือแม้แต่ตัว AG หกสองศูนย์ V สอง ตัวนี้นะครับ step แรกก็คือใส่ plate ตรงเมนบอร์ดให้เรียบร้อยยึดอย่าง Intel เนาะก็ยึด plate ขันน็อต หลังจากนั้นนะครับก็ทาซิลิโคน เอาตัว heatsink มาวางแล้วก็ขันน็อตยึดพัดลมเสียบสายเป็นอันเสร็จ แต่สำหรับเจ้า AG620 ARGB V2 ตัวนี้มันจะมีความยากอยู่ แต่ไม่ใช่ขั้นตอนการประกอบลงบอร์ด มันคือขั้นตอนการเสียบไฟ ARGB ครับ เพราะว่าสายของเขาเนี่ย สี่เส้นที่เป็น ARGB เราต้องเอาตัวพัดลมครับ มาเสียบกับ ARGB ของตัว Heatsink เนี่ยเป็นคู่ สอง คู่รวมกัน หลังจากนั้นให้เอาสาย Y ที่เป็น ARGB เนี่ยที่แถมมาให้ในแพ็กเกจเนี่ยเอามาเสียบแล้วก็เสียบลงบอร์ดหรือ controller ครับ รวมถึงตัวพัดลมด้วย พัดลมก็จะแยกสายออกมาเป็น สอง เส้น ตัวหัวรวมเนี่ยที่เป็นสาย Y สำหรับ พี ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ยก็จะมีมาให้เหมือนกันแต่อยู่ในกล่องเราก็ต้องเสียบเอง แล้วก็เสียบลง controller หรือลงเมนบอร์ดก็สุดแล้วแต่ออกมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นี่เองนะครับ ส่วนขั้นตอนของ เอ เอ็ม ดี ก็ไม่ยากนะครับ คล้ายๆกันเลย แค่ไม่ต้องใส่ plate ตรงฐานเหมือน Intel นั่นเองเพราะเขามี plate มาให้แล้ว ประกอบมาหน้าตาพัดลมก็จะเป็น ARGB ลักษณะนี้ ตัวด้านในที่เป็นแซนด์วิชก็จะซ่อนอยู่และไฟก็จะเปล่งประกายสวยงามนะครับ เวลาที่อยากจะโชว์ไฟ หน้าตาลูกพี่เขาจะเป็นลักษณะนี้ และเราก็สามารถปรับสีไฟ ARGB กันได้ ด้วยอุปกรณ์ของผมอันนี้จะเป็น controller ที่ซื้อมาเป็นรีโมท ตัวนี้ปรับสีปรับไฟกันได้ง่าย ๆนะครับอ่ะผมอยากปรับโหมด ก็ปรับง่ายๆแบบนี้เลย ตัวไฟก็ตามบอร์ดหรือว่าตามอุปกรณ์ controller ที่เรามีนั่นเองนะครับ บอกเลยว่าสะดวกและ easy กันสุดๆสำหรับตัวไฟ มันก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่เราก็ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์อะไรแพง ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์เฉพาะทางใช้หัว ARGB บนบอร์ดหรือ controller ก็ได้เช่นกัน เรื่องของ performance นี่ทำได้น่าสนใจนะครับ อย่างการทดสอบผ่าน CPU Z เนาะโดยใช้ CPU Stress Test บน Core Ultra เก้า สอง แปด ห้า เค ครับ แล้วก็เมนบอร์ดที่ผมใช้ก็จะเป็น แซด แปด เก้า ศูนย์ ของทาง เอ็ม เอส ไอ ในรุ่น Gaming Plus Wi-Fi ความร้อนสูงสุดของแพ็กเกจจะอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด องศานะฮะ แล้วก็ Clock Speed ถือว่าวิ่งได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะ เออ เอา Core Ultra อยู่เฉยเลยเว้ย เฮ้ย <laughs> ถือว่าแจ่มเลย แล้วก็โปรแกรมถัดมาครับ ผมก็จะลองจาก Cinebench นะ ซึ่ง Cinebench นี่จะเป็นการทดสอบอุณหภูมิแบบ สิบ นาที เป็นการ run CPU Multi-Core Benchmark ครับ ตัวความร้อนก็จะอยู่ที่ราวๆ สูงสุดนะ เก้าสิบเอ็ด องศานะครับ แล้วก็ Clock Speed ก็ยังถือว่าวิ่งค่อนข้างนิ่งอยู่นะ เอาเรื่องเอาเรื่องโดยการ test นะผมก็จะเปิดแอร์อยู่ที่ ยี่สิบห้า องศานั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวจะมีการทดสอบเกมให้ดูกันด้วย เดี๋ยวตามไปดูกันได้เลยจ้า
いい場所があったらベースキャンプを作るって。腕が鳴る。
すべてはそこからですね。
頑張ろう。
見つかるといいな。
取り返し。すごい数。
極度の興奮。何かを追っている？
人だ。近寄れ。
あんなのに突っ込めるか。
追いつけないよ。
どうしろっての。
あの、何かが。
あれで近づこ
できるのですか？
う。やってみる。
僕も行く。
よーし、やったな。
ようこそ。
さあ、遠慮なく。
Yesterday, our teacher told us about how people in the old days didn't have
Watch it!
Art.
Ouch!
You in a hurry or something?
Hello? Probably one of my groupies.
Ni siquiera estamos en la misma liga, culero.
จุดเด่นอีกหนึ่งอย่างของมันคือความสูงนะครับ ความสูงของตัว Heatsink เองอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดมิลลิเมตรและพัดลมใส่ในรูปแบบที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรดังนั้นความสูงไม่มาก ใส่เคสเล็กใส่ไมโครอย่างที่ผมแจ้งไปหรือ เอ ที เอ็กซ์ หลาย ๆ ตัวก็ได้ รวมถึงเราจะเอาไปอัปเกรด CPU Gen เก่า ๆ อย่างตัว Core ไอ เจ็ด Gen สี่ อย่าง Core ไอ เจ็ด Gen สิบเอ็ด สิบสอง ได้หมด Ryzen ตัวเก่า สองพัน สามพัน ห้าพัน ได้ไม่มีปัญหานะครับ ส่วนเรื่องของ Clearance ของแรมนะอันนี้ก็หลาย ๆ คนน่าจะกังวลกันสำหรับ Clearance ของแรมบริเวณที่ตัวแรมกับตัว Heatsink ก็จะมีพื้นที่อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ถ้า Heatsink แรมเนี่ยเป็น Heatsink โดยปกติทั่วไปอย่างพวก Corsair Kingston แบบนี้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเป็นแรมที่มี Heatsink ทรงสูง อาจจะต้องย้ายพัดลมด้านหน้า สูงขึ้นมาหน่อยหรือเอาพัดลมด้านหน้าไปไว้ข้างหลังก็ไร้ปัญหานะครับเขาออกแบบตัว Heatsink มาได้ค่อนข้างโอเค ในภาพรวมถือว่าน่าสนใจ แต่มันก็จะมีความยากอย่างที่ผมบอกไปในขั้นตอนของการประกอบ แต่ไม่ได้ยากจนเกินไป ถ้าอ่านตาม manual อ่านตามคู่มือก็ไร้ปัญหานะครับ ซึ่งเจ้า Heatsink ตัวนี้เดี๋ยวก็จะมีวางจำหน่ายในประเทศไทยอย่างแน่นอนก็รอติดตามกันได้นะครับ เป็นอีกหนึ่ง Heatsink ที่แน่นอนเหมาะมากๆสำหรับคนที่ใช้ CPU ในระดับกลางค่อนสูงเนาะใครสนใจไปจัดหากันได้กับราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทจาก Deepcool ครับ